เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับผม โอเคฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอะไรดีอะ เป็นผู้ล่าหรือผู้รอดดีฮะเอาเป็นผู้ล่าดีกว่า ผมไม่ค่อยถนัดเป็นผู้รอดนะ เล่นผู้รอดทีไรก็ไปหวั่นทุกทีนะครับผม โอเค โอเคฮะ ตัว Trapper ตัวเดิมนะครับผม นี่ตอนนี้ผมเวล6แล้ว โอเค สร้างห้องกันนะ โอเคฮะนาน โอเคมาละ เดี๋ยวรอผู้เล่นอีก4ท่านนะครับผม โอเคมาแล้ว3ครับ โหเลเวล เยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห30 10 17 เลเวล1ก็มาครับผม เอาออกไปแล้ว1ท่านนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามารออีก1ท่านนะครับผม โอ้ยรอฮะ เดี๋ยวเข้าเข้าออกออกกันนะครับผม อ่ะมาแล้ว คนนั้นมาคนนี้ออก คนนั้นมาคนนี้ออกแหม โอเคเหลือ1ท่านนะ โอเค เลเวล2นะแรง19นานเหลือเกินนะ ไม่กดสักทีแล้วผม กดสิครับท่านทำอะไรอยู่เอ่ย ก็ยังไม่กดนะฮะ โอเคฮะ ก็ยังไม่กด ก็ยังไม่กด นานแล้วนานแล้ว โอเคฮะ 2 1 โอเค 0 ไปครับผม เอาไม่อีกอันมันไม่เปิดวะ โอเคเดี๋ยวเราโหลดสักครู่นะฮะ โอเคมาแล้วครับผม กับฆาตกรของเรานะฮะ Trapper กับดักจอมโหดแหม <laughs> โอเคนะฮะ เราไปตามหาผู้รอดชีวิตกันนะ ดูซิว่าวันนี้รอบนี้ เราจะจับ ผู้รอดชีวิตได้กี่ท่านกี่คนกันนะครับผม หรือว่า จะจับไม่ได้เลย สักคนเดียว หรือว่า จะจับได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมได้ยินเสียงปั่นไฟว่ะ เนี่ย มันมีคนอยู่แถวนี้แหละ ผมคิดว่านะ อ้าว โอ้โห แบบเนียนเนียนเนียนโกะฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเนียนโกะ ผมไปทำไมนะครับ ตรงนั้นอะ เอาวิ่งครับ วิ่งครับ เอ๋ วิ่ง วิ่ง มันบังหมดเลยเว้ย ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ผมว่าแม่งรอดแล้ว มันห่างผมไปแล้ว อ้าว โอ้ย ฟันไม่โดนครับ โอ้ย แบบ พี่แกเร็ว เร็วอยู่ เร็วอยู่ เฮ้ยผมมองไม่เห็นละ ไหนวะ โอ้โหเว้ย แก อันนี้เหมือนเอ้ยผมเห็นละ เอ้ยฟันไม่โดนอีกแล้วอะ เฮ้ อือหือพอดิบพอดีเลยฮะ พอดิบพอดีเนื้อเลยครับผม หัวพี่แกคงขวัญเสียเอาท่าอยู่เหมือนกันอะ ไปไหนเดี๋ยวจะไปไหนไม่ต้องครับแหม จะปีนอย่างเดียวเลยอ่ะ คุณนี่ถ่วงผมจริงๆเลยโอ้ยดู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  เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเคครับแขวนก่อน มาบเขาให้ โอเคหนึ่งท่านครับเดี๋ยววางกับดักแป๊บหนึ่งนะครับผมป้องกันไว้นะฮะเผื่อจะมีคนมาช่วยเข้า เราจะพลาดเอาได้นะฮะ โอเคครับผม เมื่อกี้ปั่นกันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย มันเอ้ย ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ หมุนวนนะ ไปไหนแล้ววะ เลย มันจะมาช่วยเพื่อนนะฮะ ไม่ได้เลย ผู้เล่นในช่วงนี้แบบไม่ค่อยกลัว ฆาตกรแล้วนะคือแบบเขาชินกับเกมอ่ะ เออ เขาชินกับเกมแล้วไง ก็ไม่ค่อยกลัว ดูมันมาปั่นกันนุ่งแน่งนั่งฝั่งนู้นนะ ผมว่ากลัวมันจะหลุดว่ะจริง จะมาช่วยนะครับ เอาอีกสักคนไหมล่ะครับผม เจ้าด้วยไงเรื่องของเรื่อง ปล่อยเพื่อนไปหวันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ ไม่น่าเลยอ่ะโอ้ย แม่งเอ้ยคุณนี่พลาดซะแล้วครับ คุณนี่คุณคิดผิดแล้วจริง ใช่ไหม คุณน่ะคิดผิดแล้ว โอเคฮะวางกับดักไว้สักนิดนึงครับผม โอเคฮะ ใช่ไหมอ่ะ ผมว่ารอบนี้แม่งต้องจับได้สองคนเหมือนเดิมแน่เลย ใช่ไหม เดี๋ยวต้องคอยระมัดระวังไว้นะฮะ โอเคเก็บกับดักมาก่อนนะป้องกันไว้ ดูซิว่าจะ เดี๋ยวกดฝั่งนู้นนะ โอเคเดี๋ยว เราลองไปดูกัน เดี๋ยวดีกว่าไม่ไปมันไกลเกิน เดี๋ยวไอ้นั่นมันหลุด เฮ้ยไอ้นั่นมันปั่นไฟปั๊บปั๊บปั๊บได้แล้วอ่ะ ไฟติดแล้วด้วยมันอยู่ใกล้ๆเลย ผมคาดว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยนั่นไงมันลงกับดักแล้ว มันลงกับดักแล้วมันลงกับดักแล้ว มันลงกับดักแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่แขวนสำหรับ ผู้เล่นท่านนี้กันนะครับผม แขวนนะนี้ แขวนไปเลย ท่านนี้ไปหวั่นเลยนะฮะ ก็เหลือท่านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวางกับดักกันหน่อยนึง ไปหวั่นแล้วสองท่านนะ เหลือท่านนี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน ผมว่ากำลังนั่งปั่นไฟอยู่นั่นแหละ อ้าวไอ้นั่นหลุดครับผมอ้าวมันมีคนมาช่วยฮะ มันมีคนมาช่วยนะครับ มันมีคนมาช่วยนะครับโอ้ยมันหนีไปหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ มีคนมาช่วยนะครับ แต่เป็นไงที่จะหลอกล่อผมไง ดูว่าทำดิ ผมว่า ผมนี่เหงื่อตกกับผู้เล่นท่านนี้แล้วเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ หนีไปแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลย ทำไมทำกับผมแบบนี้ โอเคฮะหายไปไหนไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวผมเห็นแวบๆนะ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ เหมือนแวบๆนะฮะ เหมือนแวบๆนะฮะ เห็นแวบๆนะฮะ เห็นแวบๆนะฮะ แหมสองท่านเลยฮะนี่ตรงนี้ไปหวันแน่นอนเลย ผมแขวนละ ผมแขวนละ โอเคไปหวันครับ จะคิดจะช่วยเพื่อนเหรอครับ คุณคิดเร็วไปแล้ว โอ้ยที่แขวนไกลด้วยอ่ะ ผมว่าแม่งหลุดแน่เลย แขวนอย่างไกลฮะ โอเคถึงแล้ว โอเคครับ เหลือคนเดียวเนี่ยแหละฮะเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวนี่แหละฮะ หวดเข้าไปครับผม หวดเข้าไปครับผม ก็เหลือคนนี้แหละครับคนเดียวนี่แหละฮะ โอเคไปหวัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ไปหวันครับผม เรียบร้อยนะฮะ หมดแล้วใช่ไหมสี่ท่านเอ้ยตรงนั้นมันเหลืออีกคนนึงหน่อยมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป สาวนู้นนะ ใช่หรือไม่ฮะ โอเคหมดแล้วครับ เรียบร้อยฮะรอบนี้ได้4ท่านเลยทีเดียว โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ